โรงเรียนประณีตวิทยาคม มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เพื่อการจัดการการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนบนพื้นฐานของชุมชนประณีต คือการจัดการศึกษาที่เราต้องการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เพื่อกลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง โรงเรียนประณีตวิทยาคม จึงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่เป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อชุมชนประณีตโดยแท้จริง ในการจัดการเรียนการสอนเรื่อง ชุมชนประณีตและทุเรียน เนื่องจากทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจ และเป็นอาชีพหลักของชาวตำบลประณีต โดยหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น จัดอยู่ในรายวิชาเพิ่มเติมของวิทยาศาสตร์ ที่ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ PBL ในทุกระดับชั้น ซึ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนประณีต มัธยมศึกษาตอนปลาย เรียนรู้เกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจทุเรียน ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูก การทำกล้าพันธุ์ การดูแลรักษา ตลอดจนการเก็บเกี่ยวผลผลิต ที่นักเรียนต้องได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดองค์ความรู้และทักษะที่อยู่กับตัวนักเรียนตลอดไป ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานในการขับเคลื่อน จึงทำให้ผู้เรียนได้มีทักษะกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน รวมถึงการเกิดทักษะต่างๆ ในระหว่างการปฏิบัติงาน ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จนในปัจจุบัน นักเรียนของโรงเรียนประณีตวิทยาคม ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในรายวิชาทุเรียน เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการทำการเกษตรให้กับชุมชน ยกตัวอย่างเช่น การให้น้ำผ่านโทรศัพท์มือถือของนายสันเพชรขำนอง ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของการให้น้ำ และการใช้ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาโรคทุเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ภาควิชาฟิสิกส์ ที่ทำ MOU ทางด้านวิชาการกับโรงเรียนประณีตวิทยาคมของเรา อีกทั้งโรงเรียนประณีตวิทยาคม ยังทำการเปิดประมูลทุเรียนในชื่อว่า ทุเรียนอินทรีย์ ทุเรียนดีที่ประณีตอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นผลผลิตของนักเรียนโรงเรียนประณีตวิทยาคม ที่จะนำรายได้จากการประมูล มาเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน และเป็นเงินตั้งต้นในการดูแลทุเรียนต่อไป ในระหว่างรอผลผลิต นักเรียนของเรายังนำทุเรียนจิ๋วมาทำเป็นเข็มกลัดทุเรียน เพื่อใช้สำหรับเป็นของชำร่วย จากกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด เป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ สมรรถนะ และคุณลักษณะต่างๆ ให้กับผู้เรียนที่ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ในการให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข